เม็ดบัวผัด น้องโอเด็ตเป๋นคนเจียงฮาย บ้านน้องโอเด็ตฮ้องว่าเม็ดบัวผัด ตังเจียงใหม่ ตังละปูน เปิ้นฮ้องว่าเม็ดทานตะวัน หรือภาษากลางเปิ้นจะฮ้องว่าเมล็ดทานตะวัน อันนี้นะเจ้า มีก๋านมีงานไปซื้อมาตะคืน โอเด็ตไปฮ้องเพลงงานทำบุญ 100 วัน เป๋นอุ๊ยของน้องฝ้ายนมนะเจ้า เสร็จแล้วเปิ้นก็เอามาหื้อกิ๋น แล้วว่า เออ เจียงฮายบ้านเฮาก็มี โดยเฉพาะตี้อำเภอแม่สายนะเจ้า แล้วก็ฝั่งต้าขี้เหล็กนะเจ้า ประเทศพม่า รวมถึงแม่สายฝั่งไทยเฮาเจียงฮายนะเจ้า เปิ้นจะขายกั๋นเป๋นล่ำเป๋นสันนี่ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่า เม็ดบัวผัด แต่บ่ฮู้ว่าแต่ละตี้เปิ้นอาจจะฮ้องจื้อบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า มันเป๋นเม็ดตี้อยู่ในดอกทานตะวัน เหมือนมันเป๋นเกสรกั๋นเนาะ หรือเป๋นเม็ดตี้มันอยู่ในดอกอะ ในดอกของทานตะวัน ดู นี่ นี่เจ้า บางอันก็อบเนย บางอันก็อบเก็ม อันนี้เปิ้นฮ้องแหมอย่างนะเจ้า มีแหมจื้อนึ่งตี้เปิ้นใจ๊ฮ้อง เมล็ดทานตะวัน หรือเม็ดทานตะวัน หรือเม็ดบัวผัดนี่นะเจ้า เปิ้นมีแหมจื้อนึ่ง เปิ้นบอกว่ากิ๋นแล้วยั้งปากบ่ได้ กิ๋นมันต้องกิ๋นต่อเนื่องเนี่ย ลำ นะ เอาสะดวกว่านะเจ้า บางคนเปิ้นก็เอาใส่ปากแล้วก็อี้เอาอะ เจ้า เดี๋ยวเฮาลองแกะดูเม็ดในมันนะเจ้า เพราะว่าเม็ดมันหลวง มันเต้งขนาดเลย แล้วมันจะหอมเนยหน้อยอะ บ่ฮู้กับ อันนี้บ่ฮู้ว่ากรรมวิธีเปิ้นจะอย่างใดเนาะ เนี่ย ถ้าแกะนี่นะ แกะมาแล้ว นี่ แต่จ๊า ยังอี้จ๊า นันได้ฮักเลือด นันได้กิ๋น เวลาจะกิ๋น เฮาต้องอี้เอาเจ้าเนี่ย เฮากำขึ้นมาอี้ปั๊บ ใผตี้ใส่เขี้ยวฟักถอดออกก่อนนะเจ้า กิ๋นได้ทุกเพศทุกวัย กิ๋นได้ทุกงาน ขายสุดปี๋สุดแล้งอี้ เม็ดบัวผัด ได้ไหนมาสารโรด เธอแอบเข้ากล้องฉันด้วยนะ ไปไหนมาคะ
70
หนึ่งเมืองน่านเป็นห้องอย่างเนี้ยเนี่ยเมืองน่านห้องอย่าง
อันนั้น
เนี่ย
หูบาน
เนี่ยเมืองน่านเป็นห้องว่าใด
คือไม่ทันตะวันนะคะ
กะบ้านปีห้องเม็ดบัวผัดเจียงไฮ้อ่ะ บ้านตัวห้องเม็ดทานตะวันนี่เมืองน่าน เจียงใหม่ก็ได้เม็ดทานตะวันนะ มีบ้านปีเจียงไฮ้แบบเป็นห้องเม็ดบัวผัดอี กินข้าวล่ะ
กินลาบในบัวมาละ
พี่ตรงเหรอ
ถ้ามีห้องมั้งครับ
ลำลักแมทมาอย่าเจ้าแต่คืนน่ะ จากงานที่ไม่ออนน่ะ ทำบุญ100 วันอุ๊ยน้องควาย กินไปกินมายังไม่ได้แต่เจ้า เม็ดบัวผัด สวัสดีเจ้า